การถอนฟืนออกมาจากกองไฟ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าด้วยเรื่องของการเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเกมแม้ถอนออกมาแล้วแต่ไม่จบครับ
แน่นอนครับบอกมีรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยถอนหายใจเหมือนกัน <laughs> หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ถอนวาระออกไปเนี่ยรัฐมนตรีหลายท่านถอนหายใจบางรัฐมนตรีก็หนีออกไปก่อน
ถูกเรียกกลับมาด้วย
และแน่นอนครับพี่โอหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีถอนวาระ พิจารณาสายสีส้มออกจากครม.เนี่ยวันนี้ตอนเที่ยงก็มีภาพนี้เกิดขึ้นมาซึ่งไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับสายสีส้มไหมเราไม่รู้แต่ว่ามีภาพนี้ออกมา
แต่บรรยากาศในการพูดคุยดูแล้วเนี่ยแสดงว่า ลุงป้อมเนี่ยคุยแล้วถูกรสชาติถูกคอี่
พ โออย่าบังนี่บังท่านอีกคนนั่งในนี่ใคร
นี่เอาให้ดูกันชัดๆชาดาไทยเศรษฐ์
มีใครบ้างมีใครบ้าง อ๋อแกนนำแหละแกนนำของพรรค
นี่สแกกรัง
<laughs>
อนุทินเผ่าจินดา
ไม่ใช่
เฮ้ยอนุทินชาญวีรกูล
จาน เฮ้ย
นี่ที่ไหนมีรูที่นั่นมีหนู นี่ใครนะ
ศักดิ์สยาม
ศักดิ์สยามชิดชอบพี่โอ
พี่โอศักดิ์สยาม แน่นอนครับคนนั่งหัวโต๊ะคือลุงป้อมแต่ดูอารมณ์ดูถ้าดูภาพนี้คือ happy
ใช่
นะแต่คุยก็คุยเรื่องอะไรกัน
เขาถามว่าคุยอะไรกันนักหนาถามใครใครก็ไม่บอกครับ
<laughs> ก็คุยเรื่องอะไรกัน <laughs> มื้อเที่ยง
เป็นปรากฏการณ์การพูดคุยของพรรคร่วมรัฐบาลหลังจากสายสีส้ม ถูกถอนออกไปจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ
เขาบอกว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นนัดประวัติศาสตร์จะเรียกว่าทิ้งทวนครั้งใหญ่ก็ได้เพราะมีทั้งหมด88 วาระครับมีวาระอะไรบ้าง
ต้องบอกว่าเป็นการทำงานของคณะรัฐมนตรีที่คุมจริงๆ คุมทุกสิ่งครับ
นี่ เขาบอกเลยว่าเขาบอกเลยคุณนี่แก่มากนะร้องเพลงนี้ได้เนี่ย
มี มาดูนะวาระเพื่อทราบ
ครับ
22 วาระครับ
เพื่อทราบนะเพื่อทราบนะ
ทราบ วาระเพื่อพิจารณา
29 วาระ
โทษทีพ่อแม่พี่น้องครับวาระจร24 วาระครับ
และแน่นอนครับวาระรถไฟสายสีส้มอยู่ในวาระจรลำดับที่
ดู
21 และวาระจรพิจารณายังมีวาระจรเพื่อทราบอีกนะ
วาระทราบแต่เป็นวาระจรเพื่อทราบเนี่ย
อีก13 รวมแล้ว 88โอ้โหเยอะจริงๆ
13 วาระครับ โอ้โห ถ้ารัฐมนตรีเราทำงานหรือครม.เราทำงานเป็นแบบนี้นะ
ครับ
ประเทศชาติเราไปไกลเลยแสดงว่าวิธีการพิจารณากันเนี่ย ต้องมีวาระต่างๆที่ก่อให้เกิดประโยชน์จากการพิจารณาของรัฐมนตรีครับ
ครับ
รอบนี้สายสีส้ม ซึ่งสังคมกังขาและคาราคาซังมาร่วม2 ปีครับ
ครับ
จากเหตุอะไรครับจากเหตุว่าการประมูลและราคามันต่างกัน ราคาที่ต่างกันคือราคาที่เอกชนที่ผู้ร่วมประมูลน่ะ ขอเงินสนับสนุนจากรัฐ ใครต่ำกว่าคนนั้นชนะครับ
ที่สำคัญคือมันต่างกัน 68,000 ล้านอันนั้นหนึ่งเรื่องอันที่สองมีหลายเรื่องที่อยู่ในคดีความต่างๆ
ถูกรอบนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
มาใหม่ๆ รักษาการ
เป็นรักษาการอยู่ตอนนี้
พี่โอต้องกลับใจว่าก่อนหน้านี้ได้ยินชื่อบ้างไหม
อธิรัฐผม
ตอนนั้นได้ยินชื่อบ้างไหมก่อนหน้านี้
ว่าเขาดูแลเรื่องน้ำใช่ไหม
<laughs> ไม่ค่อยเป็นข่าวนะแต่พอสีส้มปั๊บคุณอธิรัฐรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยเสนอเข้า
ที่ประชุมครม.
แน่นอนครับครม.เวลาเสนอเข้ารัฐมนตรีเนี่ยต้องมีรองนายก
ต้องผ่านรองนายกที่กำกับดูแล
คุณอนุทินกำกับเซ็นเข้าครม.
แสดงว่าคุณอนุทิน ไม่คาใจครับ
ไม่เข้าใจครับ
ขับเคลื่อนไปเลย
เขาตอนก่อนเข้าครม.คุณอนุทินก็พูดนะว่าผ่านเซ็นผ่านไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ผมกลับใหม่
ทำไมอะ
อธิรัฐอยู่พรรคไหน
พรรคไอพลังประชารัฐ
อนุทินอยู่พรรคไหน
ภูมิใจไทยเมื่อกี้ภาพมันเป็นยังไง
เมื่อกี้ก็ภูมิใจไทยคุยกับพลังประชารัฐครับการประชุมเมื่อวานนี้ลุงป้อมลานะ
เดี๋ยวว่ากันป้อมลาลุงป้อมลาเสร็จแล้วก็เข้าครม.วาระจรที่ 21พอ ต้องบอกว่าการประชุมครม.ครั้งประวัติศาสตร์ใช้เวลา7ชั่วโมงนะ
ใช่
ปกติครึ่งวันก็จบแล้วนี่ 14.57 ไม่ได้บอกหวยใบหวยไม่ต้องไปซื้อนะครับเวลา 14.57 ครม.ประชุมวาระที่ 21 นี่แหละ
ผมเจอรัฐมนตรี ไม่ใช่ใครครับ เป็นหัวหน้าครอบครัวของเพื่อนพี่วีนนี่แหละ บอกผมบอกว่าพี่โอต้องรีบกลับครับ
ครับ
เหตุเพราะว่าถูกเรียกเข้าประชุมครม.ด่วนครับตอนนั้นเจอกันประมาณบ่ายสอง
คือ ออกมาแล้วไงนึกว่าไม่มีแล้วถูกเรียกกลับเข้าประชุมอีกครม.แลกเปลี่ยนถกเถียงกันเสร็จแล้ว8รัฐมนตรีต้านหนักมาก8รัฐมนตรีต้านหนักมากเราบอกแล้วเมื่อวานว่าใครบ้างนะ8รัฐมนตรีที่แบบต้านเลย
นี่ผมได้ยินเป็นว่ารัฐมนตรีนฤทธิ์ ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย บอกชัดเลย
ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่บรรจุถอนออกไปเลย
และแน่นอนครับสุดท้ายพอต้านพอคุยกันมากท่านนายกก็ถอนไม่ได้พิจารณานะครับถอนออกจากวาระเลย
การถอนกับการไม่พิจารณาคนละเรื่องกันนะครับ
ครับ ครับ
แสดงว่านำเรื่องเข้าสู่ถกในที่ประชุมเสร็จแล้วมีการถอนครับและคนที่
มาดูรายละเอียดหน่อย
มีปัญหาเขาบอกว่าวาระร้อนเนี่ยในรอบนี้มีคนรู้แก้ว
เมื่อกี้หนึ่งท่านนั้นที่นั่งหัวโต๊ะพลเอกประวิตร
รองนายกรัฐมนตรี
ลาครับ <laughs> พี่โอชัยวุฒิธนาคา
ธนาคมานุสรณ์
นุสรณ์ ก็ลาครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ลาครับคุณประภัตรโพธิสุทนก็ลาครับ
ลาครับ
สี่รัฐมนตรีลานะฮะ
ลา
นะเสร็จแล้ว นอกจากสี่รัฐมนตรีลาสองรัฐมนตรีโดด ก่อนที่ครม.จะพิจารณาวาระจรเมื่อกี้เราบอกบ่าย 2:45ใช่ไหม บ่าย 2:15สินิตเลิศไกลเนี่ยรัฐมนตรี
คุณสินิตพี่ดำเนี่ย บอกว่ายังไงพอเขาประชุมเรื่องนี้ 14.15
ผมไปก่อน
ผมไปก่อน
นักข่าวถาม
นักข่าวถามว่า walk out เปล่า
ถือ ก็ทำนองนั้น
ได้ใช่เลย
สรุปก็คือรัฐมนตรีสินิตเนี่ย walk out ครับ walk out ก่อนประชุมวาระจร 21
นี่นกรู้อีกคนหนึ่งพี่สันติพร้อมพัฒน์ผม
สันติพร้อมพัฒน์
บอกว่าขอ
นี่
นี่ 14.30 รู้ขอออกไปก่อน
ได้เดินทางกลับแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้หนีบอกว่าที่กลับไม่ได้หนีเนื่องจากว่าต้องเวลา 15.00 เนี่ยต้องไปประชุมพรรค
เรื่องประชุมพรรค
สำคัญ สำคัญกว่า
ใหญ่กว่าเรื่องประชุมครม.เอางี้แล้วกัน
นะ
14.57 เริ่มประชุมวาระสายสีส้มคนที่ขับเคลื่อนคือใครรู้ไหม
ครับ
เลขาธิการครม.เนี่ยเชิญ ผู้ว่ารฟม.ซึ่งปกติเขาเรียกเป็น observe เป็นผู้สังเกตการ ให้ ชี้แจงความเป็นมาของโครงการ
ผู้ว่ารฟม.กับตัวแทนอัยการสูงสุดชี้แจงความเป็นมาของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ครับ
เอาสิเพื่อให้ครม.ได้เห็นมีข้อมูล ว่าไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นท่านรองวิษณุยก4ปมว่าต้องพิจารณาอะไรบ้าง
ประเด็นแรก
ประเด็นแรก
มีการล็อกสเปคหรือไม่ คุณวิษณุชี้แจงว่าศาลปกครองตัดสินแล้วว่าไม่มีการล็อกสเปคอันนี้น่าจะผิดนะแต่ BTS เป็นผู้ที่ไม่ยื่นประมูลเองและศาลอาญาตัดสินแล้วว่าไม่เอื้อประโยชน์กับใครนี่คือคำชี้แจงนะครับ ศาลไม่ได้ตัดสินว่าล็อกสเปคครับ ศาลตัดสินว่าตกลงคุณแก้ TOR เนี่ยมีสิทธิ์หรือไม่ครับ นี่เป็นประเด็นหนึ่งนะ
ประเด็นที่สองตั้งคำถามว่าส่วนต่างที่พูดถึง 68,000
ต้องให้รฟม.ชี้แจง
อ่ะ
อันนี้เขาเรียกโยนไฟออกจากมือ ต่อมา
ปมที่สาม
มันมีคดี ค้างที่ศาลและปปช.หรือไม่มีที่ศาลปกครองสูงสุด และคดีเลิกการประมูลปี 63 โดยมิชอบ
อันที่สี่ทำไมไม่รอผลการพิจารณาของศาลปกครองให้เสร็จก่อน
คุณวิษณุบอกว่าศาลปกครองกลางมีคำตัดสินแล้วว่าไม่คุ้มครองและหากรอบเวลาไปเรื่อยๆหากกรอบเวลากรอไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหาและเกิดความเสียหาย
คือล่าช้าเป็นเสียหาย
ล่าช้าไป
อันนี้คือคำชี้แจงของคุณวิษณุเหมือนกับเกริ่นให้ข้อมูลกับ
คุณวิษณุบอกว่าถ้ายุบสภาไปแล้วจะพิจารณาเรื่องนี้ไม่ได้
ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่า
นี่คือสิ่งที่ท่านรองวิษณุพูดในที่ประชุม
บอกว่า
หลายฝ่ายยังรอคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่ใกล้จะตัดสินแต่เป็นวาระจรเพราะนายกเพิ่งเสนอและต้องรอความเห็นต่างๆและยากที่จะเสนอเพราะถ้าครม.ไม่อนุมัติตั้งแต่แรกจะติดรัฐธรรมนูญ119นี่ไงที่ให้สัมภาษณ์
อันนี้ยุ่ง
ครับ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม มันเป็นโครงการที่มีผลประโยชน์ อยู่มหาศาลที่ต้องตอบคำถามประชาชน
ครับ
มันไม่ผิดที่ผู้ประมูลยื่นประมูลและเสนอราคา แต่มันผิดที่รัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีหรือว่าผู้ที่ดูแลอยู่นี่แหละจะพิทักษ์รักษาผลประโยชน์อย่างไรครับ
เขาบอกว่าที่ลุมต้านหนักๆหลายคนแต่ว่าถ้าชัดเจนเนี่ยเอาให้ชัดเนี่ยมีสองพรรคนี้แหละครับ
ประชาธิปัตย์กับ ชาติไทยพัฒนาครับพี่ท็อปบอกว่าชัดเจนที่สุดโครงการนี้อัยการสูงสุดได้ให้ความเห็นชอบแล้วว่าควรรอคำพิพากษา ต่อให้เข้ามาเป็นเรื่องเพื่อทราบก็ไม่รู้จะให้ทราบเรื่องอะไร
เพื่อทราบ คือเพื่อทราบก็ไม่ได้
นี่ค้านในที่ประชุมอย่างนี้เลยนะ
เราต้องบอกว่านี่นะท่านรองวิษณุบอกว่าให้เพื่อทราบไปก่อนไงแต่ฝั่งนี้บอกเพื่อทราบก็ไม่ได้อีกท่านหนึ่งคือตัวแทนจากประชาธิปัตย์
สาธิตปิตุเตชะ
ครับ
บอกว่าควรรอฟังคำพิพากษาของศาลปกครองก่อน และผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะนำเรื่องนี้เข้ามา
โอ้ชัดเจนมากนะ
นี่จะบอกให้รอบนี้พี่ลึกพี่ลั่น
อีกหลาย
ขนาดรัฐมนตรีที่อยู่ฝั่งรวมไทยสร้างชาติ สุชาติชมกลิ่นธนากรวังบุญคงชนะ ก็ยังคัดค้านเลยแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วย
แต่พลังประชารัฐไม่คัดค้านนะ
พลังประชารัฐมีคัดค้านแต่จะย้ายไปเพื่อไทยแล้วส.สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับ
ใคร อ๋อไอ้นั่นใช่ ใช่
ขอบอกว่าคนต้านเรื่องนี้เยอะมาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีจึงบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ ถอนไปเถอะจนกว่าจะได้ข้อยุติ
แน่นอนครับก็บอกที่น่าสังเกตอย่างคือคนที่ชงเข้าและเซ็นรับรองก็คือรัฐมนตรีอธิรัฐและคุณอนุทินชาญวีรกูลนั้นไม่ได้แสดงความคิดเห็นในที่ประชุมครม.เลย
ร้ายกว่านั้นเรายังได้ยินสายข่าวออกมาเล็ดลอดออกมาบอกว่าก่อนที่จะเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.มีหลายหลายคนโทรไปถามว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ เขาบอกว่าโครงการนี้นะครับแค่เข็นเข้าครม.มันยังมีราคาเลย พิจารณากันให้ถี่ถ้วนนะเรื่องลึกๆลับๆฉบับสีส้มเนี่ย
แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอแค่เข็นเนี่ยไม่มีวาระไม่มีการพิจารณานะ
ใช่
ไม่ได้มารับทราบนะ
พี่วีแค่เข็นเข้าไปเพื่อหลุดพลุดออกไปเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ
เลย
มันมีว่าด้วยเรื่องผลประโยชน์เคลือบแฝงเยอะมากมายที่ประชาชนคาใจและสิ่งที่คาใจของผลประโยชน์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นภาษีประชาชนทุกคนครับ
แน่นอนครับเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มยังเป็นวิบากกรรมต่อไปในรัฐบาลหน้าครับเนชั่น